กลิ่นหอมมากทีเดียวสปาเกตตี้แซลมอนคั่วพริกเกลือนะครับ เอาละครับแล้ววันนี้นะครับพลก็พาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ครับนี่เขาบอกว่าของเยอะมากเลยเราจะมาช้อปปิ้ง ingredient ดีๆกันที่นี่พร้อมกับการทำอาหารที่นี่ด้วยครับ พี่พลจะพาทุกคนเนี่ยมาช้อปปิ้งของดีๆซึ่ง import มาอยู่ที่นี่เยอะมากๆต้องบอกเลยว่าเป็นโลตัสสาขาที่ปังที่สุดแล้วในวินาทีนี้นะครับเราเข้าไปด้านในดีกว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนแรกครับเปิดตัวมาก็อลังหรูหราแล้วครับเพราะว่าของสดของเขาเนี่ยผักผลไม้มีทั้งของไทยแล้วก็ของนอกเรียกว่าครบครับซึ่งมาถึงที่โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์แล้วใช่ไหมครับพลก็อยากจะมีเมนูปังๆที่ทำง่ายๆแต่มีความอลังแล้วก็อร่อยด้วยนะครับที่สำคัญเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้แซลมอนคั่วพริกเกลือกันเวลาช้อปปิ้งเนี่ยนะครับพลจะชอบไปที่แผนกของแห้งก่อนช็อปให้ครบถ้วนก่อนแล้วเรามาจบกันที่ของสดครับไปกันเลยครับ เอาละครับพระเอกตัวจริงพระเอกในจานพิเศษของพลในวันนี้อยู่ด้านนี้เลยครับนั่นก็คือเส้นพาสต้าของ Agnesi จากประเทศอิตาลีนั่นเองครับ Agnesi คือผู้ผลิตพาสต้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับมาถึงวันนี้เกือบจะ200 ปีแล้วเพราะว่าเขาคือผู้ผลิตตั้งแต่ปี 1824 ครับเส้นพาสต้าของ Agnesi นะครับนอกจากจะสีสวยแล้วเนี่ยเขายังมีความเหนียวนุ่มหนึบจริงๆครับและยิ่งพูดถึงจานเส้นจานพาสต้านะครับเส้นเนี่ยต้องดีลองจินตนาการดูครับถ้าเราทำเมนูจานเส้นเส้นของเราไม่อร่อยเนี่ยจบแล้วครับดังนั้นเส้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างแน่นอนและสิ่งที่พลชอบ Agnesi นะครับนอกจากคุณภาพที่ดีแล้วเนี่ยครับยังเป็นเรื่องความหลากหลายอีกด้วยครับอย่างรุ่นที่เราเห็นนะครับสีเหลืองทองเนี่ยครับหลากหลายรูปทรงมากอันนี้คือรุ่นมาตรฐานครับส่วนตัวนี้คือรุ่นบรองโซจะมีความหนึบมากเป็นพิเศษครับน้ำตาลอ่อนๆตัวนี้คือโฮลวีตนะครับโฮลวีตก็จะมีไฟเบอร์ที่สูงครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่น Quick Cook สามารถต้มให้ได้ระดับ al dente ภายใน 3 นาทีเท่านั้นครับและด้านบนนะครับคือเส้นที่มีส่วนผสมของไข่รุ่นเฟสโตยาล่านั่นเองครับเรียกว่ามีความหลากหลายจริงๆครับซึ่งสำหรับพลนะครับวันนี้เมนูของเราขอเลือกเป็นเส้นเอาตัวนี้เลยแล้วกันครับฮิตสุดๆแล้วครับสปาเกตตี้เบอร์ 3 ของ Agnesi ใจจริงแล้วลึกๆนะครับอยากใช้ตัวนี้เหลือเกิน Quick Cook 3 นาทีแต่ด้วยความที่ว่า 3 นาทียังพูดคุยกันไม่หายคิดถึงเลยนะครับก็หมดเวลาแล้ววันนี้เลยใช้เส้นมาตรฐานก่อนแล้วกันครับ ทำอาหารนะครับ น้ำมันขาดไม่ได้เลยครับ ซึ่งวันนี้พลขอเลือกใช้เป็นเบอร์ทอรี่ครับ เป็นน้ำมันมะกอกคุณภาพนะครับ ตัวที่เราเลือกใช้เนี่ยใช้ทอดก็ได้ ใช้ผัดก็ได้ครับ เหมาะกับเมนูของเราอย่างมากครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ บินตรงมาจากนอร์เวย์ภายใน 3 วันเลยนี่ครับแซลมอนครับแซลมอนของ Lotus นะครับเขามีแบบสดแล้วก็แล่ให้เราได้เลือกใช้กันเลยวันนี้พลจะเลือกชิ้นที่ไม่หนามากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหั่นให้เป็นเต๋าชิ้นนี้เนี่ยกำลังดีเลย 250 กรัม ครบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปปรุงอาหารกันเลยดีกว่า เอาละครับ เราคั่วพริกหอมของเรานะครับคั่วให้หอมดี เสร็จแล้วเราก็โขลกนะครับผสมกับเกลือ อันนี้ก็จะเป็นพริกเกลืออย่างง่ายๆ ปรุงอะไรก็อร่อยนะครับ ก็จะนัวไปทั้งหมด เดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำสิ่งแรกเนี่ยเราหั่นแซลมอนเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับ ไปเคล้ากับซีอิ๊วขาวบางๆ เล็กน้อยก็พอ แล้วก็แป้งมันฮ่องกงทอดให้เขาสุกดี หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพร้อมต้มเส้นแล้วก็นำมาปรุงแล้วครับ และในการต้มเส้นพาสต้านะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมัน แต่สิ่งที่จำเป็นต้องใส่ก็คือเกลือนั่นเองครับ เพราะเนื่องจากว่าเส้นพาสต้าเนี่ยครับเขาทำจากแป้งสาลีดูรัมเพียงอย่างเดียวนะครับ อยากได้เนื้อสัมผัสแบบที่เขาเรียกกันว่า al dente เหนียวนุ่มแล้วก็หนึบที่ตรงแกนกลางนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ดูที่หน้าซองของเขาเลยครับ อย่างเส้นพาสต้าของ Agnesi นะครับ ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมีระบุไว้เลยครับว่า cooking time ถ้าเป็น normal นะครับ normal นี่หมายความว่าถ้าเกิดเราอยากจะทานแบบนุ่มๆ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 10 นาที ถ้าเป็น al dente แบบเหนียวนุ่มหนึบที่แกนกลาง ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 8 นาทีครับ 8 นาทีนับจากที่น้ำเดือดเต็มที่เราใส่เส้นลงไป แล้วก็เริ่มเคาะเวลาได้เลยครับ เส้นของเราเนี่ยใกล้ที่จะ al dente แล้วนะครับ ในอีกกระทะคนใส่น้ำมันมะกอกลงไป ใช้ไฟไม่ต้องสูงมากนะครับ หลังจากนั้นพริกกระเทียมที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะคั่วพริกกระเทียมของเราให้หอมนะครับ เราจะมา test ความเป็น al dente กันครับ ลองตักขึ้นมาสักหนึ่งเส้นนะครับ เราจะกดลงไปนะครับ เห็นไหมครับว่า เวลาที่เรากดลงไป เราจะต้องเห็นแกนกลางเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่เล็กมากเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ใหญ่มากเกินไป เหนียวนุ่มแล้วก็หนึบกำลังดีครับ เส้นของเราใช้ได้แล้วครับ เร่งไฟนะครับ ใส่หอม ใส่พริกหวานลงไปครับ ผัดเล็กน้อยนะครับ เส้นครบ 8 นาทีแล้วนะครับ ตักลงไปในกระทะได้เลยครับ เอาละเมนูแซลมอนคั่วพริกเกลือนะครับ ส่วนประกอบเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยตามชื่อของเขา แต่เราจะเพิ่มความหอมเล็กน้อยเหล้าจีนครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ หยอดลงไปตรงริมกระทะ พริกเกลือลงไปนะครับ ตะลึงในความอร่อยครับแซลมอนลงไปครับ เขาให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับผมเสร็จเรียบร้อยพร้อมลงจานครับลองจินตนาการดูนะครับตัวเส้นพาสต้าของเราเนี่ยเนื้อสัมผัสแบบที่คนอิตาเลียนทานกัน al dente ในรสชาติแบบจีนๆนะครับที่เราคุ้นเคยคั่วพริกเกลือนะครับสุดท้ายพี่พลโรยต้นหอมนิดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กลิ่นหอมมากทีเดียวสปาเกตตี้แซลมอนคั่วพริกเกลือนะครับที่สำคัญนะครับตัวเส้นพาสต้าสปาเกตตี้ของเราเนี่ยเหนียวนุ่มหนึบแบบที่คนอิตาเลียนเขาทำกันอร่อยแถมยังได้สุขภาพที่ดีด้วยอยากจะชวนให้ทุกคนลองนำไปทำกันดูนะครับสุดท้ายนะครับผมต้องขอขอบคุณโลตัสนอร์ธราชพฤกษ์นะครับบอกได้เลยว่าสาขานี้อลังการสดใหม่ใครไม่อยากจะพลาดสิ่งดีๆแบบพลต้องรีบมานะครับสำหรับพลนะครับตอนนี้ต้องขอตัวแล้วครับเลือกสินค้าไว้เป็นรถเลยต้องไปจ่ายตังค์แล้วครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ